เช็ค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ทดสอบทดสอบ check 1 2 3 check ครับวันนี้ก็อยู่กับลำโพง 2.1 นะครับ เป็นลำโพง home theater นะครับ รุ่น YX นะครับ 2088N นะครับ ของแบรนด์ MGX นะครับ ตัวนี้ก็ตู้ sub นะครับ ดอก 6.5 นิ้ว เสียงกลางนะครับ อยู่ที่ 3 นิ้วคูณ 2 นะครับผมก็รูปทรงสวยงามประมาณนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่หาลำโพงฟังเพลงร้องคาราโอเกะนะครับ หรือว่าต่อกับทีวีนะครับ ดูหนังนะครับ เพิ่มความระทึกหรือว่าเร้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็นะครับลองพิจารณารุ่นนี้ดูนะครับ น่าใช้นะครับ แล้วก็คุณภาพเสียงดีนะครับ แยกเบสแยกกลางแหลมให้แล้วนะครับ ดูเบสนะฮะเนี่ย นี่นะฮะสำหรับรุ่นนี้นะครับเขามี 2 ช่องเสียบไมโครโฟนนะครับสำหรับท่านที่จะนำไป ร้องคาราโอเกะนะครับหรือว่าพูดประชาสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถเสียบไมค์ได้ 2 ช่องนะครับ มี volume เร่งเบาปรับ Echo ได้นะครับ หน้าจอแสดงผล LED ขนาดใหญ่นะครับ บอกสถานะบลูทูธ USB SD card นะครับ แล้วก็มีปุ่ม Input นะครับสำหรับกดสลับโหมดนะครับ ได้อีกหนึ่ง step นะครับ ตรงนี้มี EQ นะครับประมาณ 5 แบบ 6 แบบลองกดย้ำนะครับ แบบเสียงที่เราชอบได้นะครับ ระบบ mute เสียงนะครับถ้าไม่ต้องการให้มีเสียงก็กดตัวนี้ mute ได้ เดินหน้าเพลงถอยหลังเพลงหยุดเล่นเพลงชั่วคราวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจเดี๋ยวมาดูวิธีการต่อใช้งานด้านหลังนะครับผม ตัวนี้เป็นลำโพง home theater ที่ใช้ง่ายที่สุดนะครับ ตัวนี้เสียบปลั๊กไฟเปิดสวิตช์นะครับ ต่อลำโพงซ้ายฝาเข้าที่คู่ล่างนะครับ สามารถใช้งานได้ทันทีนะครับ ท่านใดที่จะนำไปต่อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็สามารถใช้งานได้ หรือว่าทีวีที่มีช่องสัญญาณออกนำสัญญาณเสียงมาเข้าที่นะครับ RCA ตรงนี้ได้นะครับ ขาวแดงก็เป็นระบบเสียงสเตอริโอซ้ายฝานะครับ ต่อง่ายมากๆนะครับ มีเสาอากาศ FM นะครับให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับสินค้าได้รับมอกเรียบร้อยนะครับ รุ่นนี้รับประกันสินค้าให้ถึง 1 ปีเต็มนะครับ ท่านใดที่สนใจผมจัดโปรโมชั่นนะครับ ส่งฟรีในราคาเพียง 2,590 บาทนะครับ จัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถทักเข้าแฟนเพจนะครับ สั่งซื้อกันเข้ามาได้ หรือติดต่อโดยตรงนะครับ ที่เบอร์ 0834429256 ทุกท่านได้ของตรงปกแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้มาทดสอบประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
Isabela Mix Club.
เช็ค 1 2 3 4 5 6 7 9 0 ทดสอบ 1 2 3 เช็ค 1 2 เช็ค สวัสดีครับ
DJ Erwin.